สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่หลุยในงวดก่อนเพิ่นมีโชค 09 กับ 91 นะครับ งวดนี้มาตามต่อสำหรับแม่หลุยว่าเพิ่นฝันดีไปนะครับ ได้ยินข่าวว่าฝันดีแล้วนะครับ มีแนวใด ได้อีหยัง เพิ่นว่าฝันตีง่าย ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่หลุยครับ
ค่ะ
เอฟซี
โอ้ย บ่ได้มาตามงวดว่าหั่นเนาะ หาบ่พ้อ แม่หลุยก็งานหลาย เห็นแต่พ่อสายผู้เดียว มื้อเดียว เอ้า คือบ่เห็นแม่หลุยซั่น เอ้า เว้ย ลงไปรับจ้างว่าซั่น เป็นหยังเลย
โอ้ย ไปถอนกล้าให้เขาเจ้า
ช่วงนี้โลกาเนาะ คือว่าเขาเนี่ยแท้เรื่อง
เขาตัวไปเนี่ยจันดีเพิ่นว่าอั่น ข่อยฝันว่าข่อยได้มามักเจ้าพะนะ
เด้
ได้บอกเพิ่นซื้อ 90 09 บาดนี้เพิ่นเลยว่า อันเพิ่นเกิด 02 บัดมาไล่เบิ่งผู้ อันอายุเพิ่นได้ 64 แม่นพ่อใหญ่จันดี เพิ่นฮอดบ่ซื้ออายุเพิ่น เพิ่นซื้อแต่อายุเอื้อย
เอ้า เจ้าซื้อ 90 นำหยังเลย
90 นำก็ว่าเขามามักเจ้าของกับ พ.ศ. เกิดเจ้าของนั่นน่ะ กับฝันว่าเขาเจ้าเอากุ้งมาให้ของหนึ่ง มันมีแต่กุ้ง กุ้งก็เลย เขาเจ้าก็เลยว่า กุ้งก็เก้า ของก็ศูนย์พะนะ หน่วยเดียวมันบ่เตียว
เออ
บัดสามตัวไปซื้อ 901 พุ้น
901
ฮอดบ่ตัดเล่น
91 บ่เล่นเพราะว่ามันอั้นว่ะ
แม่น
เนาะ โอ้
90 ก็อั้น
ให้แม่นตัวมันเขาตามอีกก็เขาต่อกันดีเลยเนาะ เป็นงวดเดียวเลยเนาะหั่นเนาะ
เป็นงวดเดียว งวดนั้นบอก 50 กับ 40
ตามไม่นะเนาะ
มันออก 05 เนาะ โอ้ย 06 เนาะ
ครับ ก็ตามไม่นับหนึ่งกันไม่ตัวของหันบ่ได้นับ เพราะว่าบ่ได้มา <laughs> เอานับหนึ่งกันไหมพี่น้อง นับคนนี้นะเป็นหนึ่งบัดนี้ ให้แม่นให้มากก็นับหนึ่งของหันเนาะ
ค่ะ
ลุยแล้วคนฝันแม่นเด้นะครับ แต่ว่าคือว่าล่ะนะ
ฝันดีฝันแม่นอยู่
บ่พ้อกันว่าหั่นเพิ่นไปรับจ้าง
มีแต่ยากเนาะ
พ้อแต่พญาสายผู้เดียว พอสายกะตี เล่าให้ 49 บ่ได้กลับหัวให้แล้ว
เพิ่นให้วิ่งสี่
บ่แล้ว
<laughs> มันเลขวิ่งกลับแล้วก็จมอยู่ซั่นดอก
ใส่เพิ่นว่าสี่ สี่หยัง 49 ไป
ครับ เอาแม่หลุยฝันนะครับ เว้าสู่พี่น้องฟังหน่อยบัดนะ
โอ้ย บัดนี้ฝันว่า จักไปหยังในฝัน จื่อบ่ได้ดอกในฝัน เขาเจ้าเอากุ้งให้ของหนึ่ง ว่ามีแต่กุ้งพะนะ บัดเปิดเบิ่งมีฮอดปลาซิวพะนะ เต็มของหมอกอก
เอาเป็นของคือเก่าเลยบัดนะ
เป็นของคือเก่าไหม
โอ้
มีหนึ่ง
ช่วยมีหนึ่งอีกคือเดี๋ยวนั้น
จักเหลียวเงินแต่กี้มันได้แต่กุ้งแม่นบ่ ล้วนๆ บัดนี้
ปลาซิว
ห่างกันได้จัก เลขออกมาประมาณจักสองสามมื้อ
ก็มาฝัน
เออ ก็มาฝันว่าเขาเจ้าเอากุ้งมาให้
เป็นผู้ชายเป็นแม่หญิงไง
บ่ฮู้แล้วในฝันบ่ มันได้ยินแต่เสียง
โอ้ แล้วก็เห็นของ
เออ เอานี่เด้อ กุ้งกับอัน กุ้งกับปลามาให้เด้อ นึกว่ามันสิเป็นปลาใหญ่เปิดๆ มันมีแต่ปลาซิว
ปลาซิวเนาะ
เออ
งวดวันเห็นของก็เป็นหนึ่ง
ตีหยังได้
บัดนี้มันแปลก มันบ่มีแต่กุ้ง มันมีปลาซิวนำ
ติ
ของเดียวกันแหละ แต่ว่ามีปลาซิวอยู่นำ
ปลาซิว
ธรรมดาปลาก็สิแปดเนาะ เพราะแปดกับเจ็ดเนาะ เฮาก็ตีได้เป็น
มันตัวน้อย
97 98
ธรรมดาเฮาก็ตีเป็น 89 แล้วเนาะ จักสิตีแม่ปลากับกุ้งอยู่นำกันแม่เนาะ
ตัว 89 ดีกว่า 98 เนาะ
89 เด้เนาะ
เออ 89
89 เอาปลากับกุ้งอยู่นำกัน
อันนี้ก็ 79 เนาะ ปลามันก็เป็นในสองน้ำล่ะ น้ำเจ็ดน้ำแปด แต่ซิวก็มีเจ็ดอยู่เด้
ก็ยังว่าล่ะ จังได๋ ปลาเอามาให้นำเด้อ หนึ่งวันเป็นปลาค่อปลาดุก
แต่ว่าให้ผมก็ตีเพิ่มแน่น้อยหนึ่ง 089 189 สิ ส่ำนี้ล่ะ
089
มีแต่ซื้อสามตัวบ่ตัดเลย
เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าเที่ยวก่อนเจ้าฝันเห็นของ มันเป็นหนึ่ง
ตะกี้มันมีแต่กุ้ง มันบ่มีปลามาผสม
แต่ก็ทำนองเดียวกันเนาะ
เออ ทำนองเดียวกัน
ก็เลยว่าเอาเป็นหนึ่งนำแน่ เป็นศูนย์นำแน่ล่ะ ของมันก็ตีศูนย์ได้
แต่ว่าเสียงผู้หญิงผู้ชายจื่อบ่ได้เอามาให้
ระหว่าง 89 กับ 79 มักตัวใดกว่ากันเลย
แต่ว่าสิมัก 89 นี่
เน้นเนาะ ลอง
เลขหมู่นี้มีแต่ออกเครื่องเด้หั่นสิ
เอามาออกเครื่องมาเด้
เออ เออ 8 09
เอาให้มันฝันแน่เดี๋ยวก็เอาสั่นละเนาะ
แต่ว่าสิเอาไปเสี่ยงเบิ่งอยู่ดอก มันสิเข้าบ่
เสี่ยงเด้อ เจ้าเสี่ยงก็มักนำอยู่ เจ้าเสี่ยงแม่นเลขแม่นเด้ ให้เจ้าเสี่ยงก็มา ว่าข้อยอยากให้เจ้าบอกข้อยเสี่ยงให้เจ้าเสี่ยงเลย
เอาไปเสี่ยงลองเบิ่งอยู่ เพราะว่ามันนั่น งวดก่อนมันก็ฝันว่าได้กุ้ง งวดนี้มันฝันมีปลาซิวมานำนี่แหม
ครับ
มันคือบ่มีตัวเดียวมา มันคือมีปลาซิว
ซิวหลายเว้ย
โว้ย ยัดของคือกัน อยู่ของเดียวกันนั่นล่ะ ปลาซิวกับ
เอ้ย อายุเท่าไหร่ก็
59 แม่นบ่ นี่ตุ้ยเฮาเนาะ
เกิดศูนย์
เจ้าเกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนใด
เกิดวันที่ 10 เมษา
10 เมษาเกินแล้วเนาะ 60 ไป
59 เต็มไปบ่แล้วเนาะ
บ่
เดี๋ยวต้องยัง 59 เนาะ
59 แล้ว
59 ย่างหนึ่งเนาะ
อายุเนาะ
หมู่ยายถอของตะได้เงินเนาะ
โอ้ ปีหน้าเฮา 60 พอดี
แต่หมู่ยายถอมันเกิดก่อน 2 ปี มันตะได้เงินคือกัน
2509 เอาส่ำนี้ล่ะ เอาถามพี่น้องถามหน่อยว่ามีแนวใด
อายุ
เขามาอยู่เฮียนไหนใช่ไหม
59
อยู่เฮียนเฮานี่ล่ะ
บ้านเลขที่ เลขบ้านเนาะ 106 160
60
160 เนาะ อ่ะ ส่ำนี้ล่ะ อันนี้เขียนให้เพื่อพี่น้องถามซื่อดอก
มาให้อยู่เฮียนนี่ล่ะ
แต่ว่าเขาก็เน้น 89 79 เนาะเอ้ยเนาะ
ปลากับอันกุ้งเต้นลงเด้งลงเด้ง เปิดของขึ้นมา เอานี่เด้อมาให้ว่าซั่น
อันนี้เขาก็ลงให้กันถามซื่อเด้อนะครับ กันพี่น้องถามซื่อเด้อนะครับ อายุ 59 ปี เกิด พ.ศ.
2509 เอาปลามาให้อยู่บ้านเลขที่ 160 เนาะ หมู่ 3 นะครับ แต่ว่าเป็นปลาซิวกับกุ้งนำกัน อยู่ในของ
ในของเดียวกัน
ก็เลยตีว่า 89 79 นะครับ ให้สามตัวก็เลยตีกันว่าของชั่วก่อน เพิ่นตี 0 ออก 1 เนาะ ก็เลยตี 089 กับ 189 เป็นตัวกัน ก็ประมาณนี้เด้อนะครับ ความฝันนะครับ อันอายุกับบ้านเลขที่ยังก็ลงให้ซื้อให้พี่น้องถาม อย่าว่าหลายตัวเด้อเนาะ
แม่น เดี๋ยวสิเอาไปเสี่ยงให้ใหม่ดอก
เออ แต่ว่าที่แน่ๆ เขาบอกให้ 89 นะครับ
ของหันก็ซื้อแต่ 901
ให้โชคให้หมานนำแม่หลุยเด้อนะครับ ฝันดี
ตัดซื้อก็สิถืกอยู่ดอก
เดี๋ยวตามเดี๋ยวพอสายให้นำ พอสายเราไปไสเหรอ
คือคิวคือไฟไหม้หม้อข้าว
เดี๋ยวเพิ่นก็มา เพิ่นไปนา
ใส่หน้าเด้อ
คือคิวคือไฟไหม้หม้อข้าว ผู้ใดเฮ็ดหยัง
จักครั้งมากินบ่
บ่นะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังกิน
คือคิวจ้ะ
คิวยายตำหมากบ่ ยายตำเร็วบ่
บ่ เดี๋ยวแม่ใบสิลงมาอยู่ เพิ่นสิมาฟักให้อยู่
บ่มีแฮง
เพิ่นเป็นสีบ่ดีเด้
บ่มีแฮง
ยายบ่มีแฮงเนาะ
เออ
มันบ่มีแฮง
ได้จักบาทบ่เห็นบ่หั่น
บ่ค่อยมีเงินแหม
เอาเลี้ยงลาวเด็กน้อยเป็นจั่งใด
เฮ้ย เอา 30,000 อีกงวดว่างหั่น แล่นหาเงินตายเป็นบ่
ก็คือเฮาล่ะหาช่วยเนาะ
ครับ
เห็นบ่ปีนี้
เนี่ย ไอ้ตุ้ยก็เบิดเงินเป็นแสนแล้ว จนว่ามีเงินอันซื้อฮอดเลข ฝันดีปานใดก็บ่ซื้อเลข เขาว่า อ้าว ฝันเองก็บ่ซื้อ เขาว่า
มันหวยฝันคักเนาะ เอาหัวมา
มันจังได๋มันบ่มีเงิน
มันบ่มีเงินคือว่า
ให้มัน
คนบ่เคยบ่เซ็นก็บ่กล้าเซ็นเด้
มันสิได้ซื้อหลายตัว เนาะ ซื้อได้ตัวเดียวมันว่า
ให้เพิ่นจังเพิ่นมีเงินเพิ่นเคยเซ็นเพิ่นก็ไปเซ็นเพิ่นก็ซื้อหลายแล้ว
แม่น
เพิ่นบ่เคยเซ็น
บ่เคยเซ็นจักเทื่อ
บ่คือหมอรวย หมอรวยเซ็นไปก่อน <laughs> แล้วค่อยว่ากันทีหลัง
ฝันดีคักปานนั้นเนาะ
เออ เห็นบ่
เอฟซีคิดโทรมาว่าแม่ตุ้ยได้ นึกว่าได้เป็นแสนมันบ่แล้ว
เฮ็ดจังได๋ก็ยังว่าฟังอยู่เพิ่นลำบาก
เพิ่นซื้อนำจักคนบ่ล่ะ
ซื้อ เพิ่นก็ได้หลายแล้วเนาะ
ใครอยู่
ฟังเว้าอยู่
ผู้เพิ่นลงทุนเพิ่นให้เพิ่นได้โลด
ครับ เฮาก็อยากให้เอฟซีล่ะถึงเนาะ
ที่ถือก็
เอฟซีเพียงปันจังได๋ก็ต้องว่ากันมาใหม่เนาะ น้อยๆหลายๆก็ดีใจเขาแล้วหลายคนนะครับ
แม่น
หลายคนให้มันก็เป็นหลายบาทดอกเนาะ
เป็นนำปีนำดวงตัวปีสิซวยก็ซวย
แต่ว่าแม่หลุยเริ่มดวงมาเด้ ตั้งไว้ซ้อมเบิ่ง เพราะว่าสังเกตเราเขามาก็สามงวดซ้อนเนาะ เป็นงวดหนึ่ง
คือกันเนาะ
เป็นงวดหนึ่งแล้วมันหันกับเขาแล้ว แต่บ่ได้มาคือพอบ่พอกัน
ตะกี้ดวงดีอยู่ พอแต่มาเสียเงินก็ขึ้นมาเป็นจังซี่ล่ะ
คือกัน
เป็นนำดวง อันนี้ก็
เป็นนำดวงนำปีเนาะ
คือกันค่ะ เป็นเลย
ลำบากเนาะ
สิมีเก่าบ่งวดนี้ เพิ่นอีหลีก็ฝันได้เห็นกุ้งเงินเด้
ยังว่าบ่เคยเห็นคนเอาปลาซิวมาใส่ของเดียวกันนะ
ย่านมีเก่าอยู่แล้วเนาะ
จับใส่กัน แต่ผู้ใดก็ฝันเห็นกุ้งสิ
เออ
กุ้งกับปลาเต็มของอยู่สดๆอยู่เด้ เต็มของเด้ง
โอ้ หลายเนาะ
อันเขาเจ้าในฝันเขาเจ้าว่าเสียงแม่ญิงล่ะมาซื้อ ข้อยซื้อนำเจ้านี่แม่ บ่ให้ดอก บ่ให้ ผู้ใดมาขอปันก็บ่ให้แม่ในฝัน ด่าฮอดเขาพุ้น
เด้ โอ้ มีว่าฉุนเด้
เออ เขาขอแม่ เขาว่า ขอไปกินไปอยากนี่ล่ะ ก็ซั่นก็ขาย บ่ขายไหม ด่าเสียงแม่ญิงมาขอซื้อพุ่นเด้ บ่ให้เขา บ่ปันไผจักคนแม่
เอาไม่ให้ตีถือแต่มันตื้อเอา เอาศูนย์ใส่นำ
แล้วศูนย์อยู่หมด
เออ มี 089 นะ
ศูนย์ตัวมาขอซื้อกุ้ง
079 ก็ได้เนาะ 089
มันก็สิได้ออกแน่หั่นล่ะ ตีเอาโลด
แต่ว่า 79 ก็งามอยู่
แต่เก่าคันลงคลิปไปจังซี่มันสิฝัน มักฝันเห็นคนตาย
เดี๋ยวต้องให้เพิ่นเสี่ยงให้เนาะ แม่หลุยเสี่ยงใส่วันศีลให้เด้อ
มื้อนี้จะค่ำแล้ว
ก็มันจะศีลวันก่อนก็อีก 6-7 มื้อละเนาะ แต่มีเวลาได้เสี่ยงใส่วันศีลนี่ดอกเนาะ
แม่น
แม่หลุยเราเสี่ยงแม่นๆ นะครับ บ่อยากให้พลาดได้เรื่องเสี่ยงเนี่ย
เสี่ยง
ยอมรับเราเรื่องเสี่ยงแม่นอีหลีนะ แม่หลุยเราเสี่ยงเป็น
บ่เคยเสี่ยงเลย
นะครับ อ้าว สรุปนะครับ ว่าวันนี้แม่หลุยฝันนะว่าคนฮ้องบอก เอากุ้งกับปลาซิวมาให้ใส่ของคือเก่านะครับ แต่ว่าปลาเนี่ยเขาก็ตีนำแปด นำเก้า กุ้งนำเก้าเนาะ ก็เลยกันเป็น 89 79 เนาะนะครับ ส่วนอันสามตัวเขาตี 089 189 นะครับ หรือพี่น้องจะเป็น 079 179 ก็ได้นะครับ แต่ว่าเขียนหลาย มันสิหลายตัว เอาซ้ำนี่แหละนะครับ ส่วนอายุเพิ่น เพิ่นมีแนวใดเนาะ ก็คือ 59 ปีเต็มแล้วนะครับ เกิด พ.ศ. 2509 บ้านเลขที่ที่เขามาให้ขึ้น 160 เนาะ เอาเสียดายนะ ต้องมาให้ตั้งงวดก่อน งวดมันออก 60 นะ <laughs> เอาให้โชคให้หมานให้รวยยกช่องนะครับสำหรับแม่หลุย คนฝันแม่นนะเด้อนะครับ ตามให้แล้วนะครับ พอสายรอจะน้อยเพิ่นไปหน้าอยู่นะครับ โชคๆ หมานๆ นะแม่หลุยนะครับ เอฟซี เลยโชคหมานก็จังตามกันต่อตัวเฮานะครับ โชคๆ หมานๆ ครับ สวัสดีครับ